คนก็กลับหมดแล้วนะ เอาไง
พอยัง
จะไปพอได้ไงอะ
ขี้หึงขนาดเนี้ยเป็นไรกัน
เราจะเป็นได้ยังอะ เอาไง เป็นแฟนกับกูปะ รู้กันแค่เราก็ได้
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าคล้ายคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออย่าใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐาน